คลิปนี้เรามาดูมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็น สถานศึกษาหลักของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ตั้งมาปี 2510 ก็ตอนนี้ก็ 66 ก็ 66 ปีแล้วครับ ขอนแก่น ที่เราเรียกกันสั้นๆรู้กันคือมอดินแดง นี่คือคณะแพทย์ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ด้านนอกนะครับ ก็เป็นมหาลัยที่ใหญ่และขยายตัวมากครับ คนที่ทำงานผมส่วนใหญ่ก็จบมหาวิทยาลัยขอนแก่น เยอะนะครับ เราจะเข้าประตู ฝั่งศาลเจ้าพ่อมอดินแดง รถเยอะนะครับนี่น่าจะมาโรงพยาบาล เส้นทางนี้ไปอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวนี้มอขอนแก่นโอ้ต้นไม้ใหญ่มาก ผมมาเมื่อปี 34 นี้ต้นไม้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนี้เยอะเยอะมากครับ เป็นแหล่ง ศึกษาที่สำคัญของ ตะวันออกเฉียงเหนือเลยครับ นี่เราเข้าทางนี้ครับ ตูศาลเจ้าพ่อมอแดงก็มีคณะสัตวแพทย์ มีโรงพยาบาลสัตว์ นี่ครับคณะสัตวแพทย์ เป็นเมืองมหาวิทยาลัยเลยครับขอนแก่นนี่ แต่ต้นไม้นี่ยอมรับว่า ร่มรื่นมากๆนะครับ เราจะไปดูทางพวกคณะแพทย์ เภสัชคณะพยาบาลนะครับ ดูครับต้นไม้นี่โอ้ สุดยอดเลยครับ ที่นี่ก็ใช้ มอเตอร์ไซค์เป็นหลักนะครับ มีสถาบันขงจื๊อด้วยโอ้ ก็ดูกันนะครับสำหรับศิษย์เก่า มีคณะหลายคณะนะครับ มีไฟแดงด้วยในมหาวิทยาลัยนี้ รถข้างนอกก็มาใช้เยอะนะครับ เพราะมันจะลัดไปทาง ชุมแพได้เข้าเมืองได้นะครับ ไม่มีจักรยานหาจักรยานยากมากครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับนักศึกษา นี่ว่ามีไฟแดงเยอะนะครับ โอ้รถเยอะจริงครับนี่ นี่เป็นคณะแพทย์นะเป็นคณะแพทย์ คณะเภสัช โอ้โหสุดยอดเลยครับ ใหญ่มากนะครับมหาลัยขอนแก่นนี่ใหญ่ใหญ่แล้วก็ พื้นที่ส่วนใหญ่จะใช้เต็มนะครับ มหาลัยขอนแก่นก็มีสาขาอยู่ที่หนองคายนะครับ สถาปัตยกรรมนะครับ กำลังรับน้องใหม่อยู่ คณะสาธารณสุขศาสตร์ นี่คณะอะไรเนาะ ดูรถยนต์เยอะมากๆ นี่คณะอะไรเนี่ยเกษตรหรือเปล่า คณะวิศวกรรมศาสตร์อ๋อวิศวกรรม ข้างในก็โอ้โห ป่าครับเนี่ยป่า นี่คณะอะไรคณะวิศวกรรมเครื่องกล โอ้ข้างในใหญ่มาก ใหญ่กว่าเดิมเยอะครับ ข้างในทำเป็นโรงเรียนก็ดีนะครับ นี่คณะวิทยาศาสตร์นะครับ นี่คณะวิทยาศาสตร์ เราอาจจะไม่ดูคณะนะครับแต่ดูโดยส่วนใหญ่นะครับ ก็ถือว่าโอ้พัฒนาเรื่องอาคารเรื่อง ระบบ คมนาคมนี่สุดยอดครับ นี่น่าจะเป็นคณะเกษตรนะครับดูน่าจะใช่ คณะเกษตรศาสตร์ อาคารห้องปฏิบัติการ ข้างหน้าจะเป็นศูนย์อาหารศูนย์สรศูนย์รวมนะครับ โอ้มีไฟแดงหมดแล้วครับข้างใน ขวานี่หอพักนักศึกษานะครับซ้ายนี่คณะเกษตร อ๋อ กองพัฒนาการนิสิตนักศึกษา อันนี้คณะเกษตรศาสตร์ มีประมงกีตะพืชสวนโรค พืช อ๋อเขาติดตั้งระบบ ไฟแดง มาแล้วนะครับนี่คณะ กองบริการไม่ใช่คณะนะครับ อาคารพระศึกษา นี่เป็นพวกสนามกีฬานะครับ พ้นคณะมาแล้วนะครับ สนามฟุตบอลโอ้มีหลายสนามนะครับ เราจะไปออกประตูสีฐานประตูชุมแพนะครับ คณะมีเยอะครับแต่เราไม่ได้ไปทุกคณะนะครับเพราะว่า มีเวลาจำกัด ฝั่งนี้ก็เป็นพวกฟาร์มของคณะเกษตร สำนักงานอธิการบดีอยู่ตรงนี้นี่เอง คณะศิลปกรรมศาสตร์เอาอยู่ตรงนี้ คณะศิลปกรรมศาสตร์ก็กระจายอยู่นะครับ แต่ละคณะ อาคารก็อยู่ ตาม กลุ่มต้นไม้ใหญ่ๆเยอะครับ หมู่บ้านศูนย์แพทย์อ๋อ หมู่บ้านศูนย์แพทย์3เยอะนะครับหมู่บ้านอาจารย์ นี่เป็นหอพักนะครับ โอ้ตรงนี้กลุ่มของแพทย์นะครับ ข้างโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ นี่ครับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ เทคนิคการแพทย์และกายภาพบำบัด เภสัชกลับมาเภสัชเหมือนเดิม มีรถ ของมหาวิทยาลัยด้วย electric เอารถไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็เป็นมหาลัยที่สมบูรณ์แบบครับ คุณไม่มีรถ คุณก็มีรถประจำทางวิ่ง แต่รถส่วนตัวเยอะมากครับที่นี่ ก็ต้องบอกเลยว่า มหาลัยขอนแก่นนี่ป่าเยอะสุดแล้วครับ ผมดูมานะครับ เป็นมหาลัยที่ ให้ความ เอาใจใส่เรื่องป่าต้นไม้มากนะครับ ยินดีต้อนรับปี 2566 นักศึกษาใหม่โอ้ โอ้ป้ายเยอะนะครับ คณะวิทยาศาสตร์ ข้างหลัง คณะเกษตรศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนี่ นี่เราก็จะออกประตูมาดินแดงแล้วนะครับ ของพัฒนาศึกษาและสิทธิสัมพันธ์ ก่อนก็อยู่ทางนี้แหละครับ ก็ดูไปเรื่อยนะครับร่มรื่นครับมอขอนแก่น แหล่งที่ทุกคนพลุกพล่านก็หลังมอ นะครับ สถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียนอ๋อ นี่แล้วก็จะออกประตู ทางคณะสัตวแพทย์นะครับ จะออกทางอุดรนะครับเส้นนี้จะไปอุดร อันนี้ก็คณะสัตวแพทย์นะครับ นี่เจ้าพ่อนะครับ มอดินแดง สายคณะสัตวแพทย์ก็จบคลิปเพียงแค่นี้สำหรับ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยคร่าวๆนะครับ